เช้านี้มาจิบกาแฟเย็นๆที่แคมปิ้งเหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อ มันน่ะแปรงสีฟันไปแปรงฟันมาเมื่อกี้จ้ะ มาจิบกาแฟปกติอยู่บ้านจะชอบจิบกาแฟก่อนล้างปากอุ้ยก่อนแปรงฟันนะจ๊ะเนาะแต่ว่ามานอนกับน้องเล็กที่แคมปิ้งนี่กลัวน้องเล็กมาคุยด้วยกลัวเหม็นปากก็รีบไปแปรงฟันก่อนค่อยมาจิบกาแฟฮ้อนๆด้วยจ้ะเตรียมแพ็คของแพ็คหยังกลับบ้านเลยเด้อบัดเทอนี้เด็กน้อยจะเปิดเทอมเลยนะจ๊ะเนาะต้องรีบกลับแล้ว
ดันละมาดันดอง ตี 1ตี 2ปลุกน้องขึ้นมาดัน อันไหนอีกส่วนล่างใช่ไหมอันเนี้ยที่ส่วนเทิง อันนี้พับบอบเนี่ย
อันนี้เป็นที่เก็บถังแก๊สถังอะไรหลังท้ายรถแคมปิ้งนะจ๊ะน้องเล็กบอกว่าถ้าตรงไหนที่แบบไปจอดนอนและไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรก็จะใช้พวกแก๊สอย่างนี้นะจ๊ะหุงต้มแล้วก็ใช้เป็นไฟ แบบเปิดไฟได้ในรถคือแบบใช้ไฟได้เลยนะจ๊ะตรงที่ไม่มีไฟก็ใช้ไฟได้เนาะแต่กรณีมาแคมปิ้งแบบนี้เราก็ใช้ไฟของแคมปิ้งจ้ะ
เมื่อคืนนี้ก็คือนอนกันดึกอยู่ด้วยจ้ะก็คุยกันกับ พี่ตีแล้วก็แฟนพี่ตีเนาะจ้ะ แล้วก็น้องเล็กแฟนน้องเล็กนั่นแหละเด็กน้อยก็นอนตั้งแต่5 ทุ่มกว่า คุยกันก็ดื่มเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจะนานๆเรามาเที่ยวเนาะแล้วก็นอนกันดึกแล้วเมื่อคืนแม่เอ็มม่านอนข้างในเพราะอะไร เพราะนอนข้างนอกมันนอนไม่ค่อยหลับแล้วมันก็อากาศเย็นเนาะจ้ะเนาะก็เลยนอนข้างในนอนแสบคักแสบแน่พี่น้องนอนอิ่มสุดๆเลย ตื่นตอน10 โมง พี่ตีว่าจะมาจิบกาแฟด้วยว่าสันจะมา จิบกาแฟชิวๆตอนเช้าด้วย ยังไม่มาแต่นั่นไงมาแล้ว แฟนพี่ตีตื่นแล้วเห็นเสื้อลายสก๊อตจ้ะ วันนี้ก็เช็คเอาท์เมื่อเช็คเอาท์ว่าฉันต้องออกจากแคมปิ้งประมาณก่อนเที่ยงมาจากก็เหมือนคล้ายๆโรงแรมถ้าเราออกช้าเขาก็อาจจะแบบ ชาร์จเราเป็น ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะจ๊ะน้องเล็กกำลัง จะเก็บ เต็นท์ที่มันออกมาจากแคมปิ้งรถแคมปิ้งเนาะจ๊ะ เขาบอกว่าไปมาดามจะไปจะอยากไปเดินก็ไปเดินว่าสันก็เลยเอาขยะมาทิ้งแล้วก็จะเดินเลาะชมน้อยนึงจ้ะเพราะเขาจะได้กลับแล้ว อันนี้ก็เป็นสถานที่เอ็มม่ามาเล่นเมื่อวานนะจ๊ะเฮยโอลาฟ เฮยโอลาฟเนี่ย เป็นสถานที่โอเคมากๆชอบจะวิวก็สวย แต่วันนี้จะลมหน่อยๆจ้ะ ไม่เนี่ย ลมนิดๆ
อันนี้ก็เป็นเจ้าของแคมปิ้งเหมือนกันนะจ้าเจ้าเดียวกันจะมีชั้นบนชั้นล่างเดี๋ยวชั้นบนน่ะ1,900จะนอนได้4 คนชั้นล่างนอนได้2-3 คน1,550
อันนี้จะเป็นห้องราคา1,550นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพาไปดูเลยจ้ะพี่ตีพักอยู่ตรงนี้ เสียงลมแรงมาก
แม่เอมม่าก็เดินเลาะถ่ายวิวแล้วจ้ะ ส่วนน้องเล็กกับแฟนน้องเล็กโน่นเลยจ้ะกำลังพากันเก็บเต็นท์อยู่ อันนี้ขอเข้ามาถ่ายห้องพิตีได้จ้ะราคา1,550ก็จะมีเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งนะจ้ะก็จะมีเตาอบให้ แล้วก็จะมีเตาแก๊สสำหรับหุงต้มทำกับข้าวเนาะจ้ะปิ้งย่างก็ว่ากันไป มีทีวี ก็มีเก๊ะนี่มีตู้เย็น แล้วก็มีพวกใส่ช้อนใส่ส้อมเนี่ยเครื่องล้างจานเหมือนบ้านหลังหนึ่งนั่นแหละจะเพียงแต่ว่ามันแบบเล็กลงมาแคบลงมา มีกาต้มน้ำร้อน มีไมโครเวฟจ้ะที่ล้างจานหมดนั่นแหละคือสะดวกสบายเนาะแต่ถ้าถามแม่เอม่าว่าแพงไหม1,500โครนเนี่ยก็มีก็ถามก็ว่าแพงเลยจ้ะเพราะว่ามันแบบโรงเรียนใกล้จะปิดแล้วเออโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วใกล้จะเปิดแล้วก็ไม่ค่อยมีคนท่องเที่ยวแล้วนะน่าจะแบบราคาประมาณ1,200เต็มที่ประมาณนี้จ้ะอันนี้1,550ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่มีแบบมาเที่ยวเฉยๆเนาะจ้ะก็นานๆก็จ่ายอันนี้ทีก็โอเคนะจ๊ะอันนี้ห้องพิตีก็จะประดับเป็นแนวประมาณถ้วยกาไก่โอ้ยไม่ใช่จ้ะถ้วยกาน้ำร้อนสมัยก่อนทำทองแดงอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะวินเทจวินเทจแน่จังเสียดูข้างนอกมันเป็นคล้ายๆ แบบบ้านเป็นหลังหลายๆหลายๆเหมือนห้องเช่าเนาะจ้ะไม่ค่อยสวยแต่ข้างในเขาจัดสวยจ้ะอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำก็จะประมาณนี้จ้ะมีที่ให้อาบน้ำไม่เล็กเกินไปอ่างอ่างนี่พี่ตีบอกว่าพี่ชอบอ่างอ่างเขาน่ารักดีว่าซั่นอันนั้นคนสวยในกระจกแต่ก็จะมีที่เป่าผมแล้วจะมีที่เป่าผมให้น้ำก็จะประมาณนี้แหละจ้ะห้องน้ำอันนี้ก็เป็นเจ้าเดียวกันได้จากข้ามถนนมาเขาก็จะมีม้านั่งหินอ่อน ไม่ใช่หินอ่อนนะจ้ะม้านั่งไม้แข็งจ้ะเพราะว่าเขาทำจากไม้เนาะแล้วก็เป็นเจ้าเดียวกันตรงนี้แหละจ้ะที่แม่เอม่าชอบมากว่า ถึงจะไม่มีกิจกรรมอะไรแค่เราอยากขับรถมาแบบเปลี่ยนสถานที่ปิกนิกเปลี่ยนสถานที่ต้องจ่ายตังค์ประมาณ2-3พันอะไรประมาณนี้แม่เอม่ามักพออย่างขับรถไม่ไกลจากบ้านรวมทั้งเวลานั่งเรือจากบ้านแม่เอม่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงจ้ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าถึงไม่มีกิจกรรมอะไรทำแล้วก็มานั่งดูทะเลแล้วก็ตกปลา มีที่ตกปลาด้วยจ้ะแล้วก็มาปิ้งย่างตัวนี้จะมีที่ปิ้งย่างให้ปิ้งย่างฟรีนะจ๊ะเพราะว่าเป็นเจ้าเดียวกันกับที่เราพักของแคมปิ้งจ้ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้พักแคมปิ้งคิดว่าเขาก็ไม่ได้ให้มาเนาะจ้ะเป็นเจ้าเดียวกันที่ว่าเอมม่ากับเอลินาไปห้อยโหนแบบสลิงนะจ๊ะที่ว่าให้เอารับข้างบนน่ะ ก็จะห้อยลงมาตรงนี้จ้ะก็จะเป็นข้ามทะเลที่ว่าเอลินาไม่กล้าลงไม่กล้าห้อยลวดสลิงมันจะมีตรงนี้จะเห็นไหมเนี่ย จะมีลวดสลิงตรงนี้แล้วก็จะห้อยลงมาข้ามถนน แล้วก็มาข้ามทะเลอ้อมมาทางนี้แล้วก็มาลงทางโน้นทางต้นไม้ข้างหน้านะจ๊ะและตรงนี้แม่เอม่าก็ชอบเพราะอะไรเขาจะมีตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราปิ้งย่างข้างนอกเฮาหนาวมันมาจ้ะเราก็จะไปนั่งข้างในนี้ได้เขาจะมีที่ให้นั่ง กินย่างคล้ายๆตรงร่องวัดนาแถวๆใกล้บ้านแม่เอม่านะแต่ตรงใกล้ๆบ้านแม่เอม่าอันนั้นเป็นของที่สาธารณะเนาะจ้ะเราจะไปกางเต็นท์ฟรีอะไรตรงนั้นได้แต่อันนี้ก็คือเป็นที่ของเขาเราก็ต้องจ่ายค่าที่เขาแต่เราถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราอยากประหยัดเราไม่อยากไปกินข้าวร้านอาหารของเขาแล้วก็ซื้อฮอทดอกซื้ออะไรมาย่างตรงนี้ได้เนาะจ้ะมีเรือคายักให้เช่าน้ำเห็นมานั่น อันนี้แม่มาถ่ายตอนเช้าเนาะจะลมแรงมากก็เลยต้องปิดเสียงจ้ะชอบตรงนี้ก็คือทะเลเมื่อกี้ซ้ายน่ะเป็นสะพานน่ะอันนั้นน่ะตกปลาได้เลยจ้ะว่าจะเดินไปดูแต่มันไกลขี้ค้านก็เลยไม่เดินไปดูเนี่ยจ้ะที่ว่าเอม่าเล่นเฮ้ยโอลาฟเมื่อวานเนี่ยเอม่าก็จะมาลงตรงนี้จ้ะเดี๋ยวจะให้ดูนะตรงขวามือน่ะฝั่งโน้นน่ะเป็นอันนั้นด้วยจ้ะเป็นที่ตกปลาเมื่อวานนี้เนาะจ้ะที่ว่าไปตกปลายามมื้อแลงเนี่ยไหมตกได้ฟรีจ้ะไม่ต้องเสียตังค์ เบิ่งเด้อสิให้เบิ่งอันที่ อยู่ขวามือน่ะที่เอม่าไปเฮ้ยโอลาฟมาน่ะ ตรงขวามือลงมาตรงนี้แล้วก็ที่เป็นเส้นข้างบนเห็นมาจากเส้นเล็กๆทางโน้นน่ะนั่นแหละเอม่าข้ามมาจากตรงนั้นน่ะเป็นลวดของสลิงจ้ะ อันนั้นก็จะเป็นบ้านพักข้าเจ้าสีเหลืองๆนะแม่จ้ะ ย่างกายเมื่อวานไปตกปลาค่ะเขาจะเปิดไฟหน่อยนึงแล้วก็กินข้าวเป็นบ้านของเขานะจ๊ะก็คงจะแพงเหมือนกับเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านพักร้อนนี่จ้ะแล้วก็มีระเบียง อยากจะได้สักหลังแต่มันแพงนี่แหละจ้ะตรงนี้ที่เอม่าลงมาเมื่อวานเห็นไหมแผ่นสีขาวๆอลูมิเนียมนะคือเขาปิดไว้ว่ายังไม่เปิดอะไรอย่างนี้จ้ะและเวลาถ้าเลิก4 โมงหรือ5 โมงของเขาปิดเขาก็จะเอาตัวนี้มาปิดไว้ไอ้กระดานอลูมิเนียมใสๆขาวๆนี่จ้ะ ตรงนี้ก็เมื่อวานนี้ก็พากันตกปลาจะพวกพี่ตีไอ้น้องเล็กตกปลาแต่ว่าไม่ได้กันก็เลยย้ายไปที่แม่เอม่าไปด้วยนั่นแหละจ้ะ มาดูคนสวยเขาจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วยจ้ะอุ้ย ดูผอมนะน้องฮาวาย <laughs> พี่ดูผอมนะตั้งกล้องถ่ายเจ้าของอะเป็นจ้ะพี่น้องเอาตายเกือบตกไปที่นี่ดีนะมันไม่ง่อยลงไม่ง่อยลงก็คือไม่ตกลงนั่นแหละจ้ะภาษาไทยวันละคำจิตแจ่มใสเนาะจ้ะน้องฮาวายง่อย <laughs> บ่ง่อยลงดีแล้วตัวนั้น จิบไปชิวๆจ้ะน้องเล็กกับแฟนน้องเล็กก็เก็บเต็นท์ไม่ได้ก็ไม่เชิงว่าเต็นท์เนาะจ้ะที่มัน ที่เขากางออกมาจากข้างๆรถแคมปิ้งนะจ้ะนั่นแหละ เพราะว่าตอนมาแม่มาก็โดนบังคับน้องเล็กให้กางช่วยนะมาซอยกันมาดาม <laughs> ทีนี้น้องเล็กบอกว่าไปจะไปถ่ายจะไปทำอะไรที่ไหนก็ไปมาดามเดี๋ยว หนูจะจัดการเก็บเองว่าซ่านแม่มาก็เลยสบายจ้ะ
วันนี้ก็จะได้เดินทางเลยได้จากคุยกับพี่ตีกับแฟนพี่ตีแล้ว อันนี้ก็คือ แฟนน้องเล็กก็เอา ขา ที่ตั้งเนาะจ้ะ รถ แคมปิ้งวงขึ้นเลยด้วยจ้ะมันจะมีสี่ที่ตั้งขามันเนาะ ถ้าขึ้นไปเอาของแล้วไปอยู่ท้ายนี่ไม่ได้แล้วจ้ะมันจะเดิงดับจ้ะ มันจะเดิงดับ ไปแล้วไปแล้ว เจอกันบนเรือนั่นแหละเลยจ้าโอ้ยลมสุดยอดเลย สุดยอดลมแหมดีนะไม่อยู่ต่ออยู่ต่อไม่ได้แล้วจ้ะวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้เด็กน้อยเปิดเทอมเลยเนาะ
ตอนขากลับนี่แม่เอมม่าเหนื่อยมากจ้ะเพราะว่าอะไรมาเที่ยว2 วันมาเที่ยวเข้าใจคำว่าเที่ยวว่าจ้ะก็คือวันแรกก็ทำบุญวัดไทยเนาะกลับมาก็พาลูกเล่นนั่นโฮยโอลาฟแล้วก็ ต่อมาก็คือมันมีแต่เที่ยวเนี่ยแม่จ้ะต่อมาก็คือไม่ตกมามั่งอะไรมั่งมันกิจกรรมเนาะจ้ะเหนื่อยแต่ก็สนุกจ้ะแม่เอมม่านอนจนถึงขึ้นเรือจ้ะถึงขึ้นเรือแล้วก็พาเด็กน้อยมากินไอศครีมที่เรือจ้ะ
เนี่ยมันจะมีให้เราอ่านอยู่ เออใช่ไหมลูก
Brown.
โอเคค่ะ
First, we pull here.
อืม
Push, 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 push.
ช่วยน้องด้วยนะลูก ความถูกใช่ไหม ไม่ใช่ต้องดึงออกมาอีก เออ
เอนีน่าเอาไอศครีมแบบนี้จ้ะแบบเครื่องทำออกมาอย่างนี้ต่อ แต่ว่าพี่เอมม่าจะไปเอาไอศครีมที่ในตู้ด้วยจ้ะ
Girl, help me, help me.
มีช้อนไหมล่ะเอมม่าเอาช้อนไอ้ นี่ให้น้องสิ เออนั่นแหละ
Ja, men inni da. Må ikke vi ta den ut og hive den?
เสร็จแล้ว
Vi må ta den ut og hive den.
โอ้ยใช่ใช่ ไม่ทิ้งไม่เป็นไรเดี๋ยวคนอื่นมาเขาก็ทิ้ง
ร้านขายของบนเรือก็จะแล้วแต่เรือเนาะจ้ะถ้าเรือลำเล็กไปอีกที่หนึ่งเกาะหนึ่งก็จะของขายก็จะน้อยแต่อันนี้ก็คือเป็นคนแบบว่าเดินทางบ่อยนะจะเรือลำนี้อะไรประมาณนี้ของขายก็จะเพิ่มเยอะขึ้นร้านก็จะใหญ่ขึ้นจ้ะก็จะเป็นขนมกินให้อิ่มท้องเหมือนบ้านเรา
ไปนั่งทางไหนทางโน้นปะ หืม ไป
แล้วก็ของเขาก็จะมีไส้กรอกเบคอนพันไส้กรอกประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ไส้ก็จะมีใส่แฮมใส่ชีสจ้ะแล้วก็ใส่ผักใส่ครีมประมาณนี้เนาะจ้ะก็กาแฟก็จะมีทั้งกาแฟเย็นกาแฟร้อนจ้ะอันนี้ก็จะมีไมโครเวฟสำหรับอุ่นอาหารด้วยจ้ะเด้อถ้าเราอุ่นเนี่ยซาบาเรียนี่ก็คือเป็นขนมที่แบบว่ายอดฮิตของคนนอร์เวย์เนาะจ้ะแล้วก็ ส่วนมากที่เรือจะมีทุกลำนะจ๊ะเวลาเขาเอามาขายเนาะจ้ะก็อร่อยของเขาอยู่ เนี่ย สาวๆก็กินไปชมวิวไปจ้ะ เดี๋ยวเอลิน่าจะกินโชว์นะป้าเข็มเพิ่นว่า ตักไอศครีม ตอนนี้ป้าเข็มก็เหนื่อยมากจ้ะ ก็อยากถ่ายหลานอยาก คือมันนั่งในรถไม่ได้นะจะ20 นาทีสำหรับแม่เอม่านานมากจ้ะแต่ว่าน้องเล็กกับแฟนเพื่อนบอกว่าเวลาขึ้นเรือนี่ไม่เคยออกไปข้างนอกเลยว่าซั่นว่าคนเยอะวุ่นวาย ส่วนแม่เอม่าชอบจ้ะขอให้เป็น10หรือ15 นาทีก็ต้องออกจากรถมานั่งเรือจ้ะมักบรรยากาศแบบชิลๆเบิ่งวิวข้างนอกจังซี่แม่จ้ะคนเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนน้องเล็กบอกว่าไม่ว่าซั่นเพิ่นว่าชอบนั่งอยู่ในรถกับแฟนแล้วก็จับมือกันเพิ่นว่า
โตะมาติงโตะ
ฝนตกกลางทางแล้วจ้ะวิวข้างนอกของเรือก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่แล้วจะเป็นสลัวสลัวสลัวสเลจ้ะเพราะฝนตกฝนลิน ฝนลินแล้วน้องฮาวายก็คือฝนโปรยๆปรอยๆนั่นแหละจ้ะ ทีนี้รอเอลินา เอลินาไปเข้าห้องน้ำจ้า
ไปค่ะ
เนี่ยออกมากันแล้ว เพราะว่าเขาประกาศแล้วนะว่าสิ้นสุดการเดินทางแล้วนะจ๊ะเรือจ่าว่าซั่นก็เลยต้องพากันมารถจ้ะเนี่ยอันเรือที่ข้ามฟากรอบนี้ก็คือเป็นเรือลำใหญ่เลยจ้า เรือลำใหญ่มากบรรทุกทั้ง10 ล้อ6 ล้อ8 ล้อกับบาไปจ้า
มาถึงแล้วจ้าถึงบ้านน้องเล็กแล้ว จะกลับแล้วจ้า ขอมาไว้ก่อน เหนื่อยเหนื่อย โอ้ สุดๆ ยา อ๋อ เอ้าอยู่ในนี้เหรอ น้องน่ารักมากล่ะมานั่งสลอนอยู่
แฟนน้องเล็กก็ช่วยขนของขึ้นรถจะแม่เอม่าก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันขนเองได้ฉันขนเองได้เพราะว่าเธอขับรถเหนื่อยแล้วเพิ่นก็ยังขนมาซอยเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับบ้านก็ ต้องมารอเอมม่าเพราะว่าเอมม่ากับเอลีน่าชื่อจริงๆเนี่ยเอลีน่าด้วยจ้ะแต่ว่าเวลาแม่เอมม่าเรียกนะเป็นคนอีสานจะบอกว่าเอลีน่าเอลีน่า <laughs> เอลีน่าจะเอลีนาเออเอลีนาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งอีเลียนาอันนั้นโอ้ยชื่อหลานสองคนนี้จะสับสนกันมากจะอีเลียนากับเอลีนานะแล้วก็มาดูลูกพรุนจ้ะพี่น้องเอ้ยลูกพรุนต่างประเทศเขามีกันเกือบทุกหลังคานะแม่จ๋าแต่ละคนแต่ละครอบครัวเป็นต้นเป็นต้นเหมือนแอปเปิลแล้วก็ปล่อยให้หล่นทิ้งร่วงทิ้งเสียดายมาก
ก่อนจะกลับเด็กน้อยก็ขอ เล่นกับแมวแล้วแป๊บหนึ่งแล้วก็ กระโดด สปริงบอร์ด แม่ก็อยากกลับลูกก็อยากเล่น ทำไมพี่เอม่าขึ้นสูงจัง เอาอีกเอาอีกเร็วๆ
En, to, en, to, tre.
พอแล้วเนาะ
En,
หยุดแล้วนะ
to, tre.
บอ โอ้ยเอาผักน้องเล็กไปกินก่อนจ้ะฝนก็ตก
พันนี้น้องเล็กบอกว่าให้หลกเอาทั้งกอเลยด้วยจ้า หลกก็คือถอนเอาทั้งกอจ้า
ฝนก็มาตกนะจ๊ะ ฝนก็มาตกมาไหล งมลงไป โอ้ยผักน้องเล็กนี่ รีเอาข้างๆมันไหมจ๊ะ กินได้จนถึง นู่นเลยนี่เห็นไหมเราจะเอาตรงข้างล่างนี่เลยกินได้จนถึงหิมะมามาจักเลยนี่ งามงามงาม
กลับมาถึงบ้านแม่เอมม่าก็เหนื่อยจ้ะพี่น้องขนของยังไม่เสร็จให้เอมม่าขนเข้ามาช่วยในบ้านแล้ว ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนเลยจ้ะนอนมาหลับมาตื่น ตื่นเนี่ยมืดเลยด้วยจ้ะคุณสาก็เลิกงานมาแม่เอมม่าก็เลยมาถ่ายพ่อลูกเขา สังคมก้มหน้านะจ๊ะพ่อก็กดโทรศัพท์อุ้ยวันนี้ทำไมเมียใช้เงินเยอะจังหรือเปล่าปวดหัวส่วนเอมม่าก็เล่นเกมจ้ะ ขอบคุณFC เก่าทั้ง FC ใหม่ด้วยจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปแม่เอมม่าสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย